สิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะพี่น้องว่าไร่ธนาธรของเฮานี่ได้พันพันธุ์ข้าวเหนียวไก่น้อยเนี่ยมาเฮ็ดได้จังไดไก่น้อยพันธุ์สีทองก็คือแต่สมัยไปเที่ยวสปป.ลาวแล้วพี่น้องได้ไปกินเลยแซ่บหลาย อันนี้ก็ขออนุญาตเจ้าของภาพในเด้อค่ะเด้อยายธรไหนมาเพิ่นว่าเป็นข้าวไร่ทั้งเชียงขวางพูนอากาศหนาวๆพุ่นล่ะทางลาวค่อยเฮ็ดได้เพิ่นว่า ยายธรก็อุ้ยข้าบ่ลองสิฮู้บ่ก็เสาะแสวงหาจนได้ค่ะพี่น้องตำอีตำก่อนก็แพงหลายยายธรก็เลยเอามาเพาะใส่ถาดแล้วก็เฮ็ดนาปังโยนค่ะพี่น้องเพิ่นก็ว่าเฮ็ดนาปังบ่ได้ดอกยายธรก็ลื่นเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้องเอ้าบ่ลองก็บ่รู้หลังจากนั้นด้วยอากาศที่หนาวหรือว่าใกล้เคียงกับประเทศสปป.ลาวก็บ่จักพี่น้องโลงามเอางามเอาหยังวะ งามจนว่าเอ้าพุ่นน่ะพี่น้องจนว่าได้เก็บมาเก็บผลพุ่นล่ะพี่น้องห่วงออกมาก็เป็นตาอ่อนซ้อนหลายคักค่ะนี่ล่ะ นาปังปีแรกยายธรก็ได้ความประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลกับทุกคนก็บ่คิดว่ายายธรสิเฮ็ดได้ยายธรก็งืดคือกันหั้นนะหลังจากหันที่ยายธรเฮ็ดปีแรกก็ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ได้พันพันธุ์ข้าวนี้มาเฮ็ดอยู่ทางไร่ของเฮาเนาะค่ะเนาะก็เฮ็ดแบบใหม่ชาวนาเฮ็ดแบบใหม่ค่ะพี่น้องจนได้เก็บมาเก็บผลแล้วเอาล่องลงนาปีนาปังเฮ็ดอยู่นี่หลาย นี่ค่ะเมื่อสีเป็นข้าวสารแล้วรสชาติก็อ่อนหอมนุ่มแซ่บเด้อค่ะเป็นข้าวที่แปลกเนาะบ้านเฮามันก็มีแต่เม็ดข้าวยาวๆเป็นข้าวเหนียวเด้อค่ะเด้อนึ่งแต่เช้านี่อาจสิเป็นมืดๆแต่ว่าขาวๆหอมงามก็ให้ความตอบรับจาก หลายค่ะพี่น้องที่มาอยากได้พันธุ์นำยายธรไปปลูกเนาะค่ะเนาะปีนี้ยายธรก็เฮ็ดคือเก่าล่ะค่ะเนาะชาวนาเฮ็ดแบบใหม่ได้แบบใหม่พี่น้องเฮ็ดคือเก่ามันก็สิคือเก่าก็เฮ็ดซาวหาไปล่ะค่ะฝากติดตามยายธรให้นำแน่พี่น้องนี่อันนี้คือรวงของปีนี้เด้อค่ะเด้อก็คือบ่เฮ็ดให้ผิดหวังค่ะอันนี้รวงข้าวนาปีนาปังก็เฮ็ดอยู่พอปานนั้นล่ะค่ะพี่น้องฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ยายธรแหน่เด้อค่ะเด้อ